บันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเพจ AK โปรเจค นะครับก็จะมารีวิวนะครับอ่า Smart Mobile Projector นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบพกพานะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ Built-in Android Wi-Fi Bluetooth นะครับจะมีรุ่น แรม หนึ่ง รอม แปด แล้วก็ แรม สอง รอม สิบหก นะครับ Built-in แบตเตอรี่นะครับ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับฉายต่อเนื่อง สอง ชั่วโมงนะครับสำหรับแบตเตอรี่ในตัวนะครับถ้าจะฉายยาวๆก็ใช้ power bank นะครับในการจ่ายไฟนะครับ มาดูพอร์ตเชื่อมต่อนะครับด้านข้างนะครับก็จะมี ยู เอส บี นะครับสองช่องนะครับต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดนะครับอ่านไฟเพลงไฟหนังนะครับจาก ยู เอส บี Hard Disk นะครับช่องเสียบไฟ ห้า วี นะครับ ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตัวนี้เป็น Auto Keystone Manual Focus นะครับ ปุ่มควบคุมนะครับจะเป็นระบบสัมผัสนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับจะเป็นระบบสัมผัสนะครับโมเดลรุ่น X สอง นะครับนี่นะครับ X สอง พัดนะครับ อ่า นี่นะครับก็จะเป็น Auto Keystone นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมา ดูในส่วนของ ในหนึ่งชุดนะครับก็จะมีซองใส่นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ รีโมทนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ สำหรับท่านที่จะโหลดแอปนะครับก็ล็อกอินนะครับเข้า Play Store นะครับเพื่อโหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ มาดูในส่วนของ Setting ตั้งค่านะครับตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับปรับเป็นไทยปรับเป็นแล้วแต่เรานะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ได้นะครับ แอปโหลดเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้เป็น Android เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี ปุ่มปิดเปิดนะครับแล้วก็ช่องเสียบ เอส ดี card นะครับอ่านไฟเพลงไฟหนังนะครับ เดี๋ยวมา test ภาพกันนะครับ ตัวนี้นะครับความละเอียด แปดห้าสี่คูณสี่แปดศูนย์ พี นะครับรองรับ Full เอช ดี นะครับ ระยะฉาย ภาพนะครับฉายภาพได้สูงสุดที่ สองร้อย นิ้วนะครับ สองร้อย นิ้วนะครับ สามารถปล่อย hotspot ได้นะครับตัวนี้ นะครับถ้าเราจะขยับระยะฉายนะครับ เราก็ต้องปรับโฟกัสนะครับด้านข้างนะครับ เพื่อให้ภาพคมชัดนะครับ ความคมชัดนะครับ เราก็ต้องปรับโฟกัสนะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ เพจ AK โปรเจค สวัสดีครับ